สวัสดีค่ะ พี่น้องอยู่กับช่องมลฤดี Channal ค่ะ หญ้าหวานเด้อนี่พี่น้อง หญ้าหวานเอาไว้เกี่ยวให้หมูค่ะ ซุ่มเกี่ยวให้แล้วก็กำลังแตกขึ้นมาพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งคอกหมูน้อยๆของมลฤดี Channal คือเก่าค่ะ พามาเบิ่งการให้อาหารหมูเด้อพี่น้อง นี่ลดต้นทุนของแท้พี่น้อง ห้ำก็ให้บ่หลาย ข้าวก็บ่ได้ให้หลายเด้อค่ะ ข้าวนี่จากแต่ก่อนต้มเอาเด้อพี่น้องเดี๋ยวนี้บ่ได้ต้มละค่ะ เป็นหุงแทนหุงแล้วก็มามาให้มันผุให้มันแตกออก
เวลา
ก็ ก็จะประหยัดการ การต้มข้าวประหยัดหอดฟืนพี่น้อง ลดทุกอย่าง ได้ให้ต้มข้าวบ่หลายพี่น้องให้ต้มข้าวแน่ให้ห้ำแน่อย่างละหน่อยไป ก็จะเดี๋ยวนี้คอกมลฤดีนี่ลดต้นทุนอย่างมากเลย คือเน้นหญ้าเป็นหลักค่ะ เพราะว่าหญ้าหวานนี่เพิ่นก็สิมีไอ้นี่เพิ่นอยู่แล้ว มีโปรตีนมีไอ้นี่ในตัวอยู่แล้วนะพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งการให้อาหารหมูค่ะ ช่วงนี้หมูถืกแฮงพี่น้อง มีแต่ผู้อยากให้ไปซื้อให้ค่ะ แต่ว่าบ่ บ่ได้ไปซื้อให้พี่น้อง ราคาหมูมันถืกแฮง มีแต่ผู้จ่มอยากขายค่ะ แต่ว่าช่องมลฤดีนี่ คอกหมูน้อยๆนี่บ่ได้ขายเด้อพี่น้อง คิดในความคิดว่าสิได้หามาเลี้ยง เพิ่มอยู่ค่ะ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งสาวอ้วนค่ะ อ้วนนี่เพิ่นก็ใกล้จะคลอดแล้วเด้อพี่น้อง คิดว่าน่าจะเดือนหน้านี่ละค่ะ กินเก่ง นี่ละค่ะพี่น้องแต่ละมื้อก็ให้ซ้ำนี่ล่ะ เน้นน้ำแน่ข้าวแน่ค่ะ ผสมกันไป บางมื้อมี ต้นกล้วยก็สับ สับแบบละเอียดละเอียดพี่น้อง แล้วก็เอาใส่กับ เอากับห้ำเลยค่ะ นี่แหละพอกินไปเนี่ยก็ใส่ห้ำน้ำกลนค่ะ อยู่คอกนี่บ่ บ่เลี้ยงหัวอาหารเลยพี่น้อง เน้นเลี้ยงแบบธรรมชาติ พาพี่น้องมาเบิ่งแหล่งอาหารอีกแหล่งหนึ่งค่ะ อันนี้ก็เป็นหญ้าเด้อพี่น้องหญ้าคิมมี่ เอาไว้เฮ็ดพันธุ์ค่ะ ต่อไปพี่น้องก็สิเห็นหญ้าเต็ม เต็มไปเบิดเลยพี่น้องหญ้าก็สิอยู่ใต้ต้นไม้ต้นไม้ก็สิใหญ่ขึ้น ต่อไปนี้สิเป็นแหล่งอาหารของ ของคนแน่ของหมูของงัวเด้อพี่น้องพื้นที่ตรงนี้ นี่ค่ะอีกแหล่งอาหารแหล่งหนึ่งของมลฤดี Channal ค่ะ ก็สิเป็นผักบุ้งค่ะพี่น้องกำลังงาม นี่คือทดลองปลูกเด้อ ซื้อเม็ดพันธุ์มาร้อยหนึ่งค่ะแต่ก็บ่ทันเบิดเด้อพี่น้องนี่ลองปลูกเบิ่ง ว่าสิเป็นจั่งได ปลูกก็บ่ยากเด้อพี่น้อง พรวนพรวนดินแล้วก็หว่านโลดเฮ็ดเป็นแปลงเลยค่ะ นี่ก็สิเป็นแหล่งอาหารให้หมูค่ะให้ทั้งหมูให้ทั้งคนได้ ก็สิประหยัดต้นทุนไปอีกพี่น้อง แนวใดประหยัดได้ก็เฮ็ดเนาะ นี่ล่ะค่ะหญ้าหวาน มลฤดี Channal ก็สิเน้นเป็นหญ้าส่วนหลายพี่น้อง ข้าวแน่หญ้าแน่ห้ำแน่ค่ะผสมกันไปช่วงนี้ราคาหมูถืกแฮง ผู้มาถามซื้อกะ ซ้ำมาขอเอาซะพี่น้องจักสิว่าจั่งใด คือว่าล่ะผู้ซื้อก็อยากได้ถูกผู้ขายก็อยากได้ หลายเนาะ ซึ่งให้น้อยหลายเฮาก็ ขายบ่เป็นพี่น้องเพราะ ต้นทุนหมูซื้อมาก็แพงล่ะค่ะ คอกนี้พี่น้องถ้าผู้เคยติดตามช่องมลฤดีค่ะ อุ้มอิ๋มนี่คู่กันกับตัวนี้ค่ะพี่น้อง จะเห็นอยู่ดอก ซึ่งได้ตายแล้วเด้อพี่น้องก็เลยย้ายสองนี่มานี่ จักเป็นโรคหยังค่ะพี่น้องหันค่ายากแต่ แต่นำการ ทำหน้าอยู่รถมาหอดคอกหมูรถเป็นแบบ แบบนอนล่ะแม่พี่น้องนอนแบบบ่บ่กินอาหารอยู่ซื่อๆบ่ บ่บ่ติงบ่หยังพี่น้องเป็นแบบ เป็นข้อแค่ไข่นะคะเป็นปากอ้าก็บ่ได้ให้กินน้ำก็บ่ได้ค่ะเอาสลิงใส่น้ำหยอดปากกับ ก็บ่กินพี่น้อง สามมื้อตายเลยค่ะรักษานำก็บ่บ่ทัน เป็นแค่มื้อเดียวเด้อค่ะเป็นแล้วก็ สามมื้อก็ตายเลย แต่ว่าอู้เหลือใจอยู่พี่น้อง ใกล้สิเป็นสาวใหญ่ละใกล้สิได้ผสมละก็สิบ่ได้หยังก็ซ้ำว่าลุบไปซื่อๆก็บ่เป็นหยังค่ะยังมีตัวอื่นอยู่เนาะ ถ้าคอกได้กำลังประสบปัญหาคือจังคอกมลฤดีกะ มลฤดีก็เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องผ่านมาล่ะ อยู่คอกนี่ สามตัวละเด้พี่น้องสูญเสียมาละสามตัวละหมูน้อยสอง หมูใหญ่นี่ตัวหนึ่งค่ะ เดี๋ยวพามาเบิ่งของ นี่ก็อิ่มอ่องป่องแองแป้งละค่ะพี่น้อง ที่จริงซ้ำนี่เพิ่นก็อยู่ได้ละเด้ อิ่มละแต่ว่าก็สิเกี่ยวหญ้าให้นำอีกอยู่ค่ะ อ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อ ฝากพี่น้องกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ช่องมลฤดี Channal นำเด้อค่ะ พอได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ช่วงนี้ก็สิยากๆแน่บ่ได้เฮ็ดคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งเลยค่ะ จังได๋พี่น้องก็อย่าลืมกันเด้อค่ะ ฝากกดติดตามนำแน่ สวัสดีค่ะ